สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้ผมจะพามาดู เด่นใต้มาหน่วย10นะครับ นี่นะครับ หนังงวดนี้นะครับให้3 6 8ตัวเลขออกมาที่78นะครับ อย่างงวดนี้ก็มา503ตัวเลขออกมาที่90นะครับ นี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับที่ผมวงกลมๆมาไว้นะฮะ ตัวนี้ก็มาที่เลข9หลักหน่วยนะครับแล้วงวดต่อไปนี่ก็มาทั้งหน่วยทั้ง10เลยนะครับ แล้วก็งวดถัดมาก็มาหน่วย10เหมือนกันนะครับ งวดต่อมานี้ก็มาหลัก2หลักหน่วยนะครับ1หลักหน่วย8 9มาหน่วย10นะครับ แล้วก็มาที่1นะครับแล้วงวดที่ผ่านมานี้นะครับให้9 2 4ตัวเลขออกมาที่4 6 4 6นะครับหลายๆท่านคงจะสงสัยว่าผมนำตัวเลขเหล่านี้มาจากไหนนะครับ ผมนำมาจากหนังสือนะครับ นำมาจากหนังสือที่มีอยู่จริงแล้วก็ให้จริงนะฮะ ไม่ใช่สูตรนะครับ คือในหนังสือเขาคำนวณมาแล้วผมได้อ่านและติดตามมา นานแสนนานนะครับ นี่ครับผมจะนำมาให้ดูนะครับ นี่นะฮะสองเจ้านี้นะครับ ถ้าเขาชนกันตัวเลขจะมาข้างใต้ทุกงวดเลยยังไม่มีการผิดเลยนะครับ อย่างงวดที่แล้วนี่ ผมก็ให้ไป3ชุดนะฮะ ก็มีชุด46อยู่ด้วยนะครับหลายๆท่านที่ติดตามนะครับก็คงจะเห็นและคงจะเข้าใจนะครับ งวดนี้ก็ชนกันไปที่159นะครับ นี่ครับผมเตรียมเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว159นะครับดูที่ว่าตัวเลขจะมาตามนี้ไหมนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ